ตรงนี้จะทำให้กระบวนการในการแก้ไขปัญหานั้นประสบความสำเร็จไปได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องเดียวคือเราต้องไม่เอาชนะกันและกันในส่วนของพรรคการเมืองในส่วนของฝ่ายการเมืองแต่สิ่งสำคัญวันนี้เราต้องเอาชนะใจประชาชนทำให้ประชาชนมีความสุขอย่างแท้จริงได้ผมคิดว่าแนวทางนี้พรรคกิจสังคมมีนโยบายที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของน้ำน้ำถึงไร่นาประปาถึงทุกบ้านชลประทานระบบท่อที่จะส่งน้ำไปให้พี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนมาทำงานในเมืองในกรุงเทพสามารถอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านตำบลได้สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้ได้ตลอดทั้งปีนะครับแล้วการส่วนในเรื่องของการกระจายเงินลงไปในส่วนการพัฒนาหมู่บ้านนะครับเราก็จะส่งเงินโดยตรงเข้าไปที่หมู่บ้านนะครับไม่ผ่านระบบราชการเพื่อให้หมู่บ้านนั้นบริหารจัดการกันเองนะครับหมู่บ้านละห้าแสนบาทนะครับในส่วนนี้กองทุนหมู่บ้านจะทำหน้าที่ในการทำประชาคมหมู่บ้านทำเรื่องของสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างและดูแลเรื่องการดำเนินการในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีอยู่นะครับกองทุนหมู่บ้านจะเป็นคนดำเนินการเงินจะส่งผ่านกองทุนหมู่บ้านไปดำเนินการในการแก้ไขปัญหาเงินจะหมุนเวียนอยู่ในระบบและสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องตรงจุดไม่ต้องมีการตรวจสอบแล้วครับเพราะเขาสามารถตรวจสอบกันเองในหมู่บ้านได้นะครับการแก้ไขปัญหาเรื่องความเดือดร้อนนะครับในเรื่องราคาสินค้าการเกษตรเมื่อมีน้ำนะครับมีการผลิตมากขึ้นกองทุนหมู่บ้านจะเป็นคนดูแลเรื่องของการประกันรายได้ประกันราคาพืชผลนะครับที่จะทำให้เขานั้น มีรายได้ที่มั่นคงนะครับมีผลกำไรจากผลผลิตทางด้านการเกษตรที่เขาสามารถดำเนินการได้นะครับโดยที่ไม่ต้องรอรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาอีกต่อไปเพราะคนที่อยู่ใกล้ชิดกับท่านจะเป็นคนดำเนินการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสุข มีรายได้ที่มั่นคง มีอนาคตที่ที่มั่นคงนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่มีใครอยากจะมานอนกลางดินกินกลางถนนไม่มีใครอยากจะมาประท้วงไม่มีใครอยากจะมาสร้างปัญหาจนกระทั่งทำให้เกิดความแตกแยกความรุนแรงและนำไปสู่การนองเลือดในกรุงเทพมหานครหรือในตัวจังหวัดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของพรรคกิจสังคมเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนผมเองมีประสบการณ์ทางการเมืองมากว่าสามสิบปีนะครับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้ก่อตั้งพรรคกิจสังคมเองเนี่ย ก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียงสิบแปดเสียงเท่านั้นนะครับเป็นนายกคนกลางเข้ามาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาของประเทศผมได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้และได้เรียนรู้ว่าการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงนั้น ก็ต้องแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่จะนำมาความอยู่ดีกินดีและมีความสุขนะครับมีอนาคตที่มั่นคง ลงไปสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ในชนบทนะครับโดยที่ไม่ให้พี่น้องประชาชนต้องเดือดร้อน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมมีความเชื่อมั่นว่าว่าประสบการณ์ของผมในการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ ประสบการณ์ผมในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศนะครับในเรื่องของวิกฤตต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราสาทพระวิหารก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความไม่เข้าใจระหว่างไทยกับมาเลเซียเมื่อโดน เรือรบมาเลเซียยิงใต้โขงเรือไทยนะครับปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคปัญหาความขัดแย้งในระดับโลกปัญหาวิกฤตตุลาการนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้ามาแก้ไขปัญหาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจนกระทั่งยุติปัญหาความแตกแยกของสถาบันตุลาการนะครับนำเอาความมั่นคงความเชื่อมั่นกลับมาสู่สถาบันตุลาการได้และประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมพร้อมที่จะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาของประเทศครับ
ไวเลสเปิดไม่ถึงชั่วโมง หมดไปก้อนแล้ว ติ่งเราสะท้อนบนนะ ผมตัวพี่เขียวป่ะเนี่ย